อรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัสเด้อจ้า มื้อนี้แม่ใหม่น้องปายก็พามาดูต้นมะพร้าวนะจ๊ะ ต้นมะพร้าวนี่ปลูกอยู่ใกล้ๆ สวนยางนะจ๊ะ แต่ว่าฮ่มอยู่จ้ะ แต่ว่าก็เป็นหน่วยให้กินอยู่จ้ะ ปีนี้ล่ะจ้ะ ปีที่สองที่เป็นหน่วยนะจ๊ะ ตั้งแต่ปลูกมานะจ๊ะ หน่วยปีที่สองนี่ แบบว่าจะดกแน่นะจ๊ะ แซงหลายแน่นะจ๊ะ มะพร้าวนี่ ว่าปลูกง่ายก็บ่ง่ายปานใดนะจ๊ะ ใช้เวลาจักปีนอที่แม่ใหม่น้องปายปลูก โอ้ย ก็ประมาณ 3 ปีอยู่บ่จักจ้ะ ก็จื่อบ่ได้นะจ๊ะ ใช้เวลาโดนแฮง แต่ว่าก็อยากปลูกไว้กินนะจ๊ะ ในสวนเฮา เฮาต้องมีทุกอย่างจ้ะ มะม่วงก็มี มะพร้าวก็มีอยู่สามต้นนะจ๊ะ มะม่วงน่ะหลายต้นอยู่จ้ะ มะม่วงกะล่อนหรือมะม่วงน้อยที่ทางบ้านเอิ้นนะจ๊ะ มีอยู่สามต้นนะจ๊ะ ขนุนก็มีอยู่สองต้นนะจ๊ะ ปลูกเอาไว้นะจ๊ะ เพราะว่าเฮานั่นมีครบทุกอย่าง เฮาจั่งบ่ได้ซื้อเขานะจ๊ะ เวลาเฮาได้อยากกิน เฮาก็มีของเฮากิน ตามฤดูกาลของผลไม้เฮานะจ๊ะ แล้วเฮาก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเฮาจั่งซี้นะจ๊ะ เรามีผลไม้ของเราไว้กิน พู้นมะพร้าวนะจ๊ะ มะพร้าว มะพร้าว จ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า